เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรเหมือนใจอยู่ไกลกลิ่นดินกลิ่นฝนชื่นใจ ฉันรักเพลงลูกทุ่ง
ก็กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองนะครับกับคู่ที่หกนะครับกับโรงเรียนท่าแซะรัชดาภิเษกแล้วก็โรงเรียนปทุมวิไลนะครับเมื่อกี้เราโรงเรียนท่าแซะรัชดาภิเษกไปแล้วนะครับต่อมาเราก็จะมาดูโรงเรียนปทุมวิไลนะครับว่าเขาจะมีอ่าอะไรมานำเสนอเราในวันนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูโรงเรียนปทุมวิไลกันเลยดีกว่านะฮะ อืม
บนโลกนี้มีเรื่องราวมากมายที่น่าค้นหาและคาดไม่ถึง หนึ่งในนั้นคือ เรื่องราวของสาวสวยสตรีเพศ เบื้องหลังใบหน้าที่สวยงาม เสน่ห์อันเย้ายวน มักจะเก็บซ่อนความน่าสะพรึงกลัว รอวันที่จะแสดงพลังงานเหล่านั้นออกมา และเชื่อว่ามันคงน่ากลัวเกินกว่าที่คุณจะคิดได้
อืม งานจีน เป็นคนที่ชอบงานจีนมาก
ราตรีร่วมบรรเลงเชิญฟังเพลงเชียร์ชวนสาวสวยทรงยั่วยวนพร้อมจะปรนนิบัติท่าน เชิญมาเพื่อผ่อนคลายวาดลวดลายด้วยกันเปิดให้บริการขอต้อนรับพวกคุณผู้ชาย
อื้อหือ หล่อจังเนี่ย อื้อหือ เป็นเพลงเร็วเพลงแรกในรายการชิงช้าสวรรค์นะ กับรอบเปิดวง กับโรงเรียนแรก
หล่อจัง อา หล่อจริง คู่ใครนั่นนิ่งเป็นบ้า นี่แค่มองสบตา ห่างกันตั้งสี่วา อาใจหายวาบ เท่จริง บึกบึน หน้ายืนคล้องแขนขนา ดูท่าทางสุภาพ โสดใช่ไหมอยากทราบงาบจะดีไหมเรา วงแขนกล้ามเป็นมัดมัดโอ้ยน่าจะกาดแขนเล่นเบาเบา หน้ากระซิบเบียดกายกระแส แล้ววางมือแม่ไว้บนหัวเข่า อยากกระซิบเบาๆว่าตอนนี้เหงาใจจังเลย
อืม
หล่อจัง มาดแมน นี่แฟนของใครกันเอ่ยถ้าพองามสามเชย จอดไม่มีเปิดเผยจะนั่งเขาเกยคุยด้วยทั้งคืน
ก็คือร้องเลยไม่ต้องมี story อะไรมากมายเนาะก็คือโชว์เลยอะ ร้องก็คือร้องเต้นก็คือเต้น ถือว่าดีนะ อืม โอ้ถ้าเมื่อกี้ลงไม่ดีคือคอหักเลยนะ <laughs> เฮ้ยแต่เก่งว่ะ หวาดเสียวเลยเมื่อกี้
ไอ้พวกผู้ชายไร้ยางอายมาเหยียบย่ำจิตใจของสตรีคิดว่าตนเป็นใหญ่
อืม
คิดว่าตนทำได้ เจอจุดจบแบบนี้ จะเสกตาเธอให้กลายพันธุ์
จิ้งจอกเก้าหาง
ตกเป็นทาสทุกคืนวัน ให้ทุกข์ให้ทรมานให้กลายเป็นอาหาร ฉันสะใจ
แปลกใหม่
หล่อจัง มาดแมนนี่แฟนของไรกันเอ่ย
อือหือ
ถ้าพองามสามเชยโจทย์ไม่มีเปิดเผยจะนั่งเขาเกยคุยด้วยทั้งคืน หล่อจัง หล่อจัง หล่อจริง หล่อจัง หล่อจริง หล่อจริง หล่อจัง หล่อจริง หล่อจัง หล่อจริง
ว้าว ว้าว สำหรับน้องๆโรงเรียนปทุมวิไลนะครับวันนี้น้องๆมาขายงานโชว์ก็คือโชว์ร้องโชว์เต้นไม่ต้องมี story อะไรมากมาย ก็คือ เป็นงานโชว์ที่แบบว่าเข้าใจได้ง่าย ก็ถือว่าดีนะ ดีมากเลย แซ่บ แซ่บมากสำหรับงานจีนเป็นคนที่ชอบอะไรจีนๆอยู่แล้ว เออ ดูแล้วรู้สึกแบบว่า เฮ้ย แปลกใหม่ แปลกใหม่ ก็ถือว่าแปลกใหม่อืม ถือว่าดีที่เอาเพลงเร็วมาร้องรอบเปิดวง เน้นโชว์ เน้นเต้น เน้นรายละเอียดต่างๆอืม นักร้องดี แดนเซอร์ดี แซ่บ สะใจ แซ่บสะใจมากนักร้องแดนเซอร์ อืม ก็ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับสำหรับรอบเปิดวงนี้ มาฉีกแนวมากเลย ยั่วบท ดี detail ดีภาพรวมดี มีข้อติไหมไม่มีวันนี้แต่แค่แบบว่าอาจจะเป็นความเสี่ยงเนาะเสี่ยงที่เอาเพลงเร็วมาร้องอาจจะไม่ได้โชว์แบบเสียงจริงๆเสียงในการร้องจริงๆแต่ว่าโดยรวมภาพรวมมันดีมากๆเลยสำหรับวันนี้ คือเราชอบมากเลย เราชอบแบบว่า โชว์อะไม่ต้องมีอะไรมากมาย มาร้องมาเต้นแค่นี้คือจบ คือดีคือสวย เต้นเต้นให้กระหน่ำร้องร้องให้กระหน่ำแดนเซอร์ยั่วให้กระหน่ำอืมโชว์แค่นี้เราก็แบบว่ารู้สึก รู้สึกอิ่มกับมันแล้ว ไม่ต้องมีอะไรมากมายอืมก็ถือว่าดีมาก ในรอบเปิดวง ถือว่าทำถึงมากสำหรับสำหรับโรงเรียนปทุมวิไลเนาะ ก็ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับโรงเรียนปทุมวิไลนะครับวันนี้จะแพ้หรือชนะนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับทำโชว์ออกมาให้เราได้ดูอีกเยอะเลยนะฮะก็ วันนี้ถือว่าเป็นเพลงเร็วที่แซ่บ ที่กินใจมากๆเลย วันนี้ เนาะ ว้าว แต่เมื่อกี้ ท่าหวาดเสียวมากเลยนะที่น้องแดนเซอร์อะแล้วลงแบบว่าเอาคอลงอย่างเงี้ย <laughs> เราเราตกใจนะ ถ้าลงดีคือแบบว่าดีนะถ้าแบบลงไม่ดีคือแบบว่า ฟึบเลยนะ เป็นเราเราก็ตกใจทำไมน้องทำท่าเสียวขนาดนั้น แต่อาจจะด้วยการซ้อมมาเยอะเนาะก็อาจจะแบบน้องอาจจะชำนาญนะด้านหนึ่ง ก็ถือว่าทำดีมากเลย อืมไม่ต้องมีเรื่องราวอะไรซับซ้อนเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับ
หรือวัดรม
สู้ๆนะครับ
เป็นท่วงทำนองที่คล้องจองใจเรา